สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สามสิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอย เม็ดเดียวของมื้อวานจ้า สำหรับมื้อวานนี่แอดจอยให้เด่นอยู่ที่หนึ่งวิ่งลูดจ้าสำหรับผลของเฮานี่ถือว่าพลาดไปเราจะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า เฉพาะกิจผลออกศูนย์ สอง สามล่างสามเก้าสำหรับรอบพิเศษจากเจ็ดศูนย์แปดล่างสองแปด รอบปกติห้าสองสี่ ห้าหก วี ไอ พี ศูนย์ห้าหกล่างหกสี่จากหนึ่งหายไปใส่บ่มาเลยเนาะจ้าอ่ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าฝากตามต่อจ้ากับฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่สามสิบเอ็ดมื้อนี้แนวทางของเฮาสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่สีเดินดีหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดแอดจอยลงแนวทางลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าแล้วก็แนวทางฮานอยให้สองสูตรมัดรวมกับเม็ดเดียวนะจ้าแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยจ้ารัฐบาลไทยนี่แอดจอยลงให้สองสูตรมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเจอกันสูตรแรกจะจับให้สองตัวบนล่างแล้วก็มีสูตรสามตัวด้วยจ้าสำหรับรัฐบาลไทยอ่ะงวดก่อนถือว่ามาตรงๆเขาตัวใดแบบใดก็ย้อนหลังรับชม ยับรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า อ่ะถ้าสนใจแนวทางใดก็ รับชมย้อนหลังเอาเนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยลงให้หลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ก่อนสิไปรับชมกับฝากคำเตือนไว้นิดนึงเนาะจ้าหาคำเตือนแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจะถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า แอดจอยกะคำนวณให้ไปตามสูตรเนาะจ้า สำหรับมัดรวมวานก็ถือว่าปังอยู่เนาะจ้า ฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สี่ อ่า เด่นสี่วิ่งรูดจ้า จับคู่เด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้า สี่ เก้าอ่านี่คือชุด เม็ดเดียวจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนนะจ๊ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า ขอเน้นอยู่ที่ สี่แปด สี่เก้า สี่สอง สี่ศูนย์ ฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่สามสิบเอ็ดมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆละกันจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจ้อละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยในมื้อนี้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแอดจอยมีให้หลากหลายแนวทางจ้าบ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคหุ้นห้างเสงลาวพัฒนาฮานอยรัฐบาลไทยจ้าสำหรับไซหุ้นหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเสงจ้าแอดจอยลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะจ้าก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยจ้าสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงทำสำนี้เนาะจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า